วันนี้เอาบทความจากไทยโพสต์ เขียนโดยคุณเปลวสีเงิน หัวข้อ 3 วันที่โลกหยุดหมุน ที่ได้เขียนสถานการณ์ที่พวกเขมรรื้อลวดหนามที่บ้านหนองจาน จังหวัดสระแก้ว และคดีคุณแพทองธารที่ใกล้จะตัดสิน เชิญรับฟังค่ะ
หมามันยังรู้คุณคน แต่เขมรทั้งที่ไทยให้อาศัยแผ่นดินซุกหัว มันกลับเนรคุณ เมื่อวาน 25 สิงหาคม ตั้งแต่บ่าย พวกเขมรที่ดื้อแพ่ง ตั้งบ้านเรือนอยู่ในเขตไทย ที่บ้านหนองจาน โนนหมากหมุน สระแก้ว ก่อจลาจล หรือรั้วลวดหนามหีบเพลงที่ทหารไทยได้กั้นไว้ ณ บ้านหนองจาน พร้อมกับนำลวดหนามออกจากพื้นที่ แกนนำชาวบ้านเขมร ซึ่งเป็นทหารกัมพูชา สั่งชาวบ้านเขมรให้รื้อหมด และเข้ายึดพื้นที่ของไทย พร้อมย้ำกับชาวบ้านเขมรว่า รื้อลวดหนามออกมาแล้วเอาไปขายก็ได้ พลตรีวินไทยสุวาลี โฆษกกองทัพบก ออกมายืนยันว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นจริง โดยกัมพูชาใช้ประชาชนชาวกัมพูชามารื้อลวดหนามแทนการใช้กำลังทหาร ซึ่งถือเป็นการกระทำที่ผิดปกติ พลตรีวินไทยบอกว่าลวดหนามที่ถูกรื้อเป็นแนวชั่วคราวที่กองทัพบกไทยติดตั้งไว้ เพื่อรักษาความมั่นคงพื้นที่ชายแดน ซึ่งอยู่ในเขตอธิปไตยของประเทศไทย และเมื่อเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น ทั้งกองทัพไม่สามารถปล่อยให้ฝ่ายกัมพูชาดำเนินการรื้อลวดหนามได้ โดยขณะนี้กองทัพได้ดำเนินการวางลวดหนามกลับคืนในแนวเดิมแล้ว เพื่อยืนยันอธิปไตยของไทยในพื้นที่ดังกล่าว พร้อมทั้งเร่งดำเนินมาตรการที่จำเป็นต่อไป เพื่อรักษาความมั่นคงและป้องกันเหตุการณ์ซ้ำ ทั้งนี้กองทัพบกจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อแก้ปัญหานี้อย่างรอบคอบ โดยยึดหลักการรักษาอธิปไตย และความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศเป็นสำคัญ ไอ้เขมรหน้าขนพวกนี้มันรู้จักพลโทอมฤตบุญสุยา แม่ทัพภาคหนึ่งน้อยไป เพราะท่านเห็นเป็นชาวบ้านหรอก จึงผ่อนหนักผ่อนเบาให้บ้าง แต่ไม่สำนึกกลับเหิมเกริม ไม่รู้จักดีจักชั่ว ไทยให้แผ่นดินอาศัยอยู่ กลับทึกทักเป็นแผ่นดินเขมร แล้วพวกมันกลับเป็นฝ่ายไล่คนไทยเจ้าของที่ดิน สันดานเขมรล้วนๆ เชื่อใจอะไรไม่ได้สักอย่าง ตกลงกันไว้ เขมรก็ละเมิดทุกอย่าง ไม่แค่ละเมิด ยังแอบเขียนเรื่องที่ไม่ได้ตกลงกัน ซุกเข้าไปในสัญญาลับหลัง มันก็ยังทำ อย่างเรื่องตกลงร่วมมือกันเก็บกู้ทุ่นระเบิด มันก็ไปเขียนแทรกว่า แลกกับที่ไทยจะรื้อลวดหนามออกให้ ดูมันทำ เลวบริสุทธิ์กว่านี้หาไม่มีอีกแล้ว
ดูด้านการทัพแล้ว กลับมาดูด้านการเมืองบ้าง สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งการรอ คือรอคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ คดีคลิปสนทนา นายกแพทองธารฮุนเซน วันที่ 29 สิงหา กับรอวันที่ 9 กันยา คดีป่วยทิพย์ชั้น 14 ทักษิณว่าศาลฎีกาแผนกคดีอาญานักการเมืองจะมีคำสั่งออกมาอย่างไร สองเรื่องนี้ทำให้โลกหยุดหมุน เพราะผลจากสองคดีเป็นทางแยกแห่งการเสี่ยงทายว่า ประเทศไทยจะลอกคราบสู่อนาคตใหม่ หรือจะต้องล่มสลายอยู่ในคราบเดิม แต่ละวันสังคมชนก็พูดวนถามวนอยู่กับสองเรื่องนี้ แพทองธารจะหลุดจากตำแหน่งนายกไหม ถ้าหลุดใครจะมาเป็นนายก และพรรคไหนจะเป็นแกนนำ คำตอบประเด็นแรก90%ฟันธงว่าหลุดจากนายก ส่วนประเด็นที่สองใครจะมาเป็นนายก หาข้อสรุปที่ลงตัวยังไม่ได้ แต่ในความเห็นผม ทั้งนายก ทั้งรัฐบาล ไม่มีใครยอมใคร จนเป็นเงื่อนไขไปสู่คำว่าการเมืองใหม่ในระบบรัฐสภา สำหรับคดีป่วยทิพย์ในประเด็นที่ศาลฎีกาไต่สวนว่า การบังคับโทษจำคุกแก่นายทักษิณชินวัตรเป็นไปตามหมายจำคุกเมื่อคดีถึงที่สุดของศาลหรือไม่นั้น สังคมธรรม90%เช่นกัน ฟันธงว่าทักษิณจะคืนคุก ต่างจากคดีมาตรา 112 ของทักษิณที่ศาลอาญายกฟ้องไปเมื่อวันก่อน คดีนั้นสังคมธรรมไม่มีใครมีความเห็นแย้ง เรื่องหลักก็อยู่ที่เรื่องแพทองธารจะพ้นตำแหน่งนายกหรือไม่พ้นในวันศุกร์ที่ 9 สิงหาคม เพราะประเทศจะถึงจุดเปลี่ยนหรือไม่ก็อยู่ที่คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญนี้แหละ พูดถึงศาลรัฐธรรมนูญ วันไต่สวน ตอนนายกแพทองธารสาบานตนต่อศาลจบ มีเสียงตุลาการท่านหนึ่งบอกให้นั่งลงนั้น
ปรากฏว่ามีคลิปเผยแพร่ออกมา2เวอร์ชั่น คือเวอร์ชั่น นั่งลงครับ
กับเวอร์ชันนั่งลงลูก ก็เกิดเป็นประเด็นวิพากษ์วิจารณ์ทางสังคมกว้างขวาง จนถึงวันอาทิตย์ นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกรัฐบาลออกมาแถลงว่า ในวันสืบพยานของนายกรัฐมนตรี หลังจากนายกรัฐมนตรีกล่าวคำสาบานตนแล้ว ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านหนึ่ง ได้กล่าวคำว่า นั่งลงครับ แต่กลับมีกระบวนการนำไปบิดเบือนและตกแต่งเสียง โดยกล่าวว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพูดว่า นั่งลงลูก ซึ่งเป็นการบิดเบือน ผมก็ตั้งข้อสังเกตว่า ถ้าบิดเบือนตกแต่งเสียงจริง เป็นเรื่องใหญ่นะ ต้องแจ้งความไปเอาตัวคนที่บิดเบือนตกแต่งเสียงมาดำเนินคดีให้ได้ เพราะเสียหายต่อศาลรัฐธรรมนูญมาก แต่ไม่เห็นสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงอะไร แล้วจะให้คนเชื่อว่าคลิปไหนจริง คลิปไหนปลอมได้อย่างไร
เมื่อวาน 25 สิงหาคม ศาลรัฐธรรมนูญออกเอกสารชี้แจงดังนี้ ตามที่ศาลรัฐธรรมนูญออกนั่งพิจารณาคดีเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 21 สิงหาคม 2568 ไต่สวนพยานบุคคลที่ศาลรัฐธรรมนูญเรียกมาให้ถ้อยคำจำนวน2ปาก ได้แก่นางสาวแพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้อง และนายฉัตรชัยบางฉวด เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ เรื่องประธานวุฒิสภาส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 3 ประกอบมาตรา 82 ว่าความเป็นรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธาร นายกรัฐมนตรี สิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญ มาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 ประกอบมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 หรือไม่ โดยเมื่อเสร็จสิ้นการไต่สวนแล้วศาลมีคำสั่งห้ามมิให้ผู้เข้าฟังการไต่สวนนำข้อมูลการไต่สวนไปเผยแพร่ และห้ามไม่ให้บิดเบือนข้อเท็จจริง หรือข้อกฎหมายในลักษณะที่สร้างความเข้าใจผิดต่อสาธารณชน อันเป็นคำสั่งศาลตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2561 มาตรา 38 วรรค 1 นั้น ปรากฏว่าภายหลังวันดังกล่าว มีการเผยแพร่คลิปและข่าวในสื่อสารมวลชนหลายช่องทาง อันเป็นเท็จบิดเบือนข้อเท็จจริง ในกระบวนการไต่สวนของศาลลักษณะที่สร้างความเข้าใจผิดต่อสาธารณชน ก่อให้เกิดความเสียหายต่อศาลรัฐธรรมนูญ โดยกล่าวอ้างว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านหนึ่งพูดกับผู้ถูกร้องว่า นั่งลงลูก ซึ่งความจริงท่านพูดว่านั่งลงครับ การเผยแพร่และบิดเบือนดังกล่าว เข้าข่ายเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ พ.ศ. 2550 และกฎหมายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง และเข้าข่ายละเมิดอำนาจศาลตามมาตรา 38 และมาตรา 39 แห่งพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2562 และข้อ 10 และข้อ 11 ของข้อกำหนดศาลรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยวิธีพิจารณาคดีรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2562 สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญจะดำเนินการตามกฎหมาย แก่บุคคลที่กระทำบิดเบือน และเผยแพร่คลิปดังกล่าวต่อไป ครับ ผมจะรอดูหน้าคนทำคลิปบิดเบือนว่าเป็นใคร ประสงค์อะไรต่อศาลรัฐธรรมนูญ นายกน่ะไม่เสียหายหรอก ศาลรัฐธรรมนูญนั่นต่างหากที่ถูกกัดกร่อนบ่อนเซาะเต็มๆ ยุคนี้เป็นยุค AI อะไรที่มนุษย์ทำไม่ได้ AI มันทำได้ทั้งหมด โลกข่าวสารทุกวันนี้นับวันจะแยกจริง แยกเท็จได้ยากซะจริง ๆ มนุษย์สร้าง AI แต่ AI ที่มนุษย์สร้างมันกำลังควบคุม และทำลายทุกมนุษย์ในโลกนี้ด้วย รวมทั้งคนที่สร้างมันขึ้นมาด้วย สังคมโลกนับวันจะน่ากลัวและอยู่ยากขึ้นเรื่อยๆ สำหรับสุจริตชน เปลวสีเงิน 26 สิงหาคม 2568 คนปลายซอย